สารคามถิ่นสาวงามเมืองการศึกษา การกีฬาเรามุ่งเน้นเล่นด้วยใจ รู้จักแพ้รู้ชนะรู้อภัย เชิญพี่น้องมาร่วมใจเชียร์สารคามกำลังใจของแฟนๆนั้นยิ่งใหญ่ นำพาให้เรามีชัยอันล้ำค่า ขอขอบคุณที่ยังรักและศรัทธา มหาสารคาม เอสบีที
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้มีแมตช์พิเศษครับ ก็คือ อ่าฟุตบอล ที่เป็นฟุตบอลถ้วยของไทยเรานะครับผม นั่นก็คือฟุตบอลรีโวนะครับรีโวคัพ ครับ วันนี้เป็นแมตช์พิเศษครับที่เรา ได้จับฉลากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากนะครับผมนั่นก็คือทีม ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด มาเจอกับทีมมหาสารคาม เอส บี ที นะครับหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าตอนนี้ ทรู แบงค็อก นะครับ ก็เป็นอันดับหนึ่งของตารางไทยลีกอยู่ณปัจจุบันนี้ครับและก็ส่วนมหาสารคามนะครับก็จะมีพิเศษนั่นก็คือจะมีนักเตะที่บราซิเลียนนะครับที่มาอยู่กับทีมนะครับก็คือเรียนโดอัสซัมซาวนะครับหรือว่าอัสซ่าครับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างลองติดตามดูนะครับผมได้มีโอกาสเดินเก็บบรรยากาศนะฮะแล้วก็พาลูกสาวนะครับกับคุณนายมานะฮะซึ่งลูกสาวก็ตื่นเต้นมากครับจะได้มีโอกาสมา ดูฟุตบอลที่สนามครั้งแรกของเขาเลยนะครับอันนี้เป็นช็อปทรูนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะครับสวยมากครับ ชอบมากนะครับก็มีขายสินค้าของที่ระลึกนะฮะแฟนบอลนะครับผมที่จะมารอทีมทรูนะฮะเดี๋ยวจะมีรถบัสมาจอดตรงนี้แหละครับผม แล้วก็จะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ติดตามนะครับผม อ่าโอเคครับผม นี่ครับผมทรูแบงค็อกครับ อันนี้เป็นช็อปเลยนะครับอันนี้ก็ แฟนบอลอยากเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับตั้งแต่เช้านะฮะเห็นข่าวว่าตีห้าเลยครับ เราเห็นสีดำ ตัวไหนสวยกว่ากันเนาะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตซื้อของที่ระลึกแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม ไงได้แล้วใช่ไหมลูก เอาอะไรฝากไว้พ่อจะเอาเชิญครับผมมาเลยมาเลยมาตั้งตัวนี้ลูก สาระ อันนี้มาเชียร์ใครครับ ไม่รู้เหมือนกันอะไรลูก
อัสซัมเซา
อ๋ออัตซ่าค่ะลูก ชื่อชื่อเล่นพี่เขาชื่ออัตซ่านะลูกนะ เรียกว่าอัตซ่า นะครับอัตซ่าค่ะ
กัปตันสี่พอย สี่พอยสี่พอยพอยเขาเล่าแล้วลืมลืม ครบ ดูนะ เตี้ยพี่เตี้ย วันนี้วันนี้พ่อไม่มา เป็นเป็นเป็น หลังเกมมาได้พี่เบียร์ พี่โท เฮ้เฮ้เฮ้ยู เฮ้ยูเซนเซนนี่ดิเฮ้เฮ้เซนเซนนี่โอเคโอเคนะ ยูยูนี่เขาซ้อมแฮตทริกพอ ไปกันนะเขาจะเดินขอนแก่น อ่าอ่าสาว
How much tonight? Fresh up. Hello, สวัสดีครับ
มีไลฟ์สดด้วย
Good. You working? Ah, you start. Ah, okay. Bye bye, bye bye. See you.
ครับโบเก้ครับ คิดว่า เท่าไหร่ครับสกอร์วันนี้ครับผมสารคามเท่าไหร่แบงคอกเท่าไหร่ สารคามหนึ่งยิงได้หลุงลูกแบงคอกเท่าไหร่
สาม
โอ้โหหนึ่งต่อสามนะครับอ่าคุณแม่ครับผมห้ามลอกกันนะครับผม ทีมสารคามได้เท่าไหร่
ได้สาม
ทีมสามยิงสามลูกเลยเหรอ
อืมสามลูกเลย
แล้ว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 แบงคอกยิงเท่าไหร่
ได้สองลูก
โอ้ ไม่ค่อยจะลำเอียงเท่าไหร่เลยนะครับพ่อนะครับ คุณพ่อทายว่า วันนี้น่าจะจบที่สกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะเดาไว้นะครับผม
ใครชนะ
ทีมสารคามยิงได้หนึ่งลูกนะครับผมคิดว่า
สารคามถิ่นสาวงามเมืองการศึกษา การกีฬาเรามุ่งเน้นเล่นด้วยใจ รู้จักแพ้รู้ชนะรู้อภัย เชิญพี่น้องมาร่วมใจเชียร์สารคามกำลังใจของแฟนๆนั้นยิ่งใหญ่ นำพาให้เรามีชัยอันล้ำค่า ขอขอบคุณที่ยังรักและศรัทธา มหาสารคาม เอสบีที มหาสารคาม เอสบีที หญ้าพื้นนี้คือชีวิตจิตวิญญาณเพื่อสารคาม เอสบีทีเป็นตับ
หมดแล้วครับผม เอาเชียร์หน่อยสิสามอะไรบอกสิสามอะไรลูก สามศูนย์นะครับผมใครใครคะ แพ้นะครับผม ใครทายสกอร์ได้ใกล้สุดครับผม หนูนะครับเออ
เพื่อแชมป์ไทยลีกใหญ่ที่ใฝ่ฝัน เราจะสู้ด้วยหัวใจล้อมรวมกัน มาสร้างฝันของเรานั้นให้เป็นจริง